อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวกระเป๋าเปียโนพับได้ หกสิบเอ็ด คีย์นะครับผม อันนี้บาร์โค้ดนะครับผม แกะเลยนะครับผม อ่า
เอายัง
ข้างในจะเป็นกระเป๋าอย่างนี้นะครับผม
เอาทางไหนโทรมาดีไง
อ่า ก็เขียน
โอเค
หกศูนย์หนึ่งแปดเก้า นะครับผม อ่า ลองมาใส่ดูใส่ได้หรือเปล่า อ่า หกสิบเอ็ด คีย์อย่างนี้นะครับผม นี่นะครับผม เปียโนผมแบบพับได้นะครับผม หกสิบเอ็ด คีย์นะครับผม ของผมมัน หกสิบ อะไรไม่รู้ พับต้องระวังนะครับผม พับที่ไรมันดังก๊อกทุกทีเลย เนี่ยมันดังก๊อก อ่า ลองเอามาใส่ดู ถ้าใส่ได้ก็แจ๋วนะครับผม สั่งคนละร้านนะครับผม คีย์บอร์ดซื้อร้านหนึ่งสั่ง กระเป๋าอีกร้านหนึ่ง ก็ อ่า ข้างในเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่า ข้างในเป็นอย่างนี้ ข้างนอกเป็นอย่างนี้ อ๋อ ถือได้อย่างเดียวนะครับผม สะพายไม่ได้นะครับผม เออ ผมอยากได้แบบสะพายได้ด้วย เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมว่าจะดัดแปลงยังไงให้มันสะพายได้ เพราะว่า อยากได้กระเป๋าสะพายหลังนะครับผม อ่า น่าจะใส่ได้นะครับผม ไม่ตรงจุดประสงค์นะครับผม ผมสั่งไปอยาก อยากได้แบบสะพายหลังได้ อันนี้มันก็ใส่ได้แต่ว่า มันสะพายหลังไม่ได้ อืม สะพายยังไงถึงจะได้ ก็ไม่ตรงจุดประสงค์เท่าไหร่นะครับผม <laughs> อยากได้สะพายหลังได้ แต่มันใส่ได้นะครับผม อ่า อาจจะไม่ตรงรุ่นหรืออะไรหรือเปล่า หรือเขามีหลายแบบ ประมาณนี้นะครับผม ผมต้อง <coughs> ผมต้องไปเย็บ เอา เอาเชือกมาเย็บ เอ๊ะ หรือทำสายรัดเอาเอง ทำยังไง ที่ว่ารัดหลังได้ ให้มันสะพายหลังได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ สะพายหลังได้แจ๋วเลยนะครับผม ต้องแปลงนะครับผม ทำแล้วเราต้องแปลงนิดนึง อ่า ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่า สามนาทีก่อน โอเค สวัสดีครับ